ผลงานทางด้านตกแต่งภายในที่อาจารย์คงศักดิ์ยุกตะเสวีได้ไปสร้างชื่อเสียงไว้ในต่างประเทศนั้น ก็เพื่อจะเป็นบรรทัดฐานให้แก่นักออกแบบไทยสำหรับการก้าวเข้าไปในตลาดโลก
อาชีพเราเป็น professional practice นะครับ มันก็มีกฎ มีระเบียบ มีขั้นตอนการทำงานที่มีมาตรฐานทำให้เราสามารถรับงานในระดับอินเตอร์ได้นะครับ
แต่ก็มีงานบางอย่างที่นักออกแบบไทยยังไม่เป็นที่เชื่อถือในเรื่องของความสามารถด้วยเช่นกัน
คำว่า Palace Design คนที่ออกแบบได้เนี่ยมันมีอังกฤษฝรั่งเศส หรือว่าอิตาลีเท่านั้นนะครับ แม้แต่อเมริกันยังไม่มีอยู่ใน list เลยนะครับ
ด้วยอุปสรรคนี้เองจึงทำให้อาจารย์คงศักดิ์คิดจะสร้างอัตลักษณ์เฉพาะขึ้นมาจากประสบการณ์ของท่านที่มีมาทั้งชีวิต
ผมมีชื่อเสียงก็ด้านคลาสสิกใช่ไหมครับ ผมก็จะทำงานดีไซน์ที่มันเป็น royalty to the design of origin คือสไตล์ที่เป็นความคิดเราจริงๆนะครับ